สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลนัทนะครับ Ford เอกระยองนะครับ วันนี้จะพามารีวิวรถกระบะแคปนะครับเกียร์ออโต้6 speed นะครับ เป็นตัว XLT นะครับ ตัวนี้น่าจะพามาดูว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับสำหรับ XLT Next Gen สีดำของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ แน่นอนเลยก็คือต้องใส่กระจังหน้านะครับ เป็น F150 นะครับ มีไฟ 3 ดวง นะครับ อันนี้ลูกค้าเขา request มานะครับ แล้วก็อันดับต่อไปก็จะเป็นกันชนหน้าชุด wide นะครับ เป็น wide body ชุดนี้เนี่ยจะได้ทั้งในส่วนของกันชนหน้าแล้วก็ซุ้มล้อด้านข้างนะครับ ทั้ง 4 ล้อเลย เดิม XLT เนี่ยล้อแม็กเขาจะเป็นขอบ 17 นะครับ ซึ่งอันนี้ลูกค้าเนี่ย request มาว่าขอเปลี่ยนเป็นล้อตัว Wildtrak นะครับทำให้มีความดูเต็มยิ่งขึ้นนะครับ โดยยังได้ feeling ในการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับ แล้วก็เกาะถนนดีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็นล้อ Wildtrak ขอบ 18 นะครับ เป็นยาง 255/65 นะครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างนะครับ ชุดบันไดข้างตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนบันไดข้างเป็น Hamer นะครับ ก็ทำให้ดูดุดันนะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับคันนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของด้านท้ายนะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนติด roll bar นะครับ เดิมตัว XLT เนี่ยเขาจะไม่ได้มี roll bar มาให้นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ request มาเป็น roll bar ของ Hamer นะครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับ ด้านข้างเป็นโลโก้ Hamer แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ลูกค้าแต่งหล่อนะครับ พร้อมลุยนะครับ ลูกค้าบอกว่าเอาไปใช้ในสวนในไร่นะครับ เหลือแค่ยางอย่างเดียวนะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าอยากจะเสพ feeling ของการขับขี่ที่นุ่มนวลก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ายางชุดนี้เก่าก็จะมาเปลี่ยนเป็นยางออฟโรดนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถ Ford ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะแคปนะครับ หรือจะเป็น 4 ประตู หรือจะเป็นรถ SUV ก็สามารถติดต่อหานัดได้นะครับ ทาง inbox ของเพจ หรือที่เบอร์โทร 087 นะครับ 881 1177 นะครับ ก็เรามีโปรโมชั่นพิเศษพร้อมจัดชุดแต่งให้ลูกค้าแบบจุใจทุกท่านนะครับ วันนี้นัดก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ